เพจกองทัพบก Royal Thai Army ได้ออกมาชี้แจงนะครับว่าขณะนี้ยังไม่มีการเรียกกำลังพลสำรองใด ๆ ทั้งสิ้น โดยขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อความหรือบุคคลที่แอบอ้างเพื่อหลอกลวงเรียกรับผลประโยชน์นะครับ เช่นเดียวกับตำรวจสอบสวนกลางก็ออกมาเตือนโดยมิจฉาชีพ จะใช้วิธีการโทรหาเหยื่อ แอบอ้างเป็นหน่วยงานทหารนะครับ บอกว่าท่านเนี่ยมีรายชื่ออยู่ในกำลังพลสำรอง หากไม่ประสงค์จะเข้าร่วมให้แอดไลน์เพื่อลงทะเบียน ซึ่งมิจฉาชีพอาจจะมีทั้งชื่อเลขบัตรประชาชน และก็ข้อมูลส่วนตัวของท่านนะครับทำให้ท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นหน่วยงานจริง ๆ หรือเปล่า และถ้าเกิดว่าคุยต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะหลอกให้เรากรอกข้อมูลต่างๆ กดดันให้เรากลัวนะครับจนนำไปสู่การสูญเสียทรัพย์สิน จึงขอเตือนให้ประชาชนนะครับติดตามข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้เท่านั้น และหากพบเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที เพราะว่าการสื่อสารอย่างเป็นทางการของทหารเนี่ยจะไม่มีการให้โทรหรือแอดไลน์โดยเด็ดขาดนะครับ และสำหรับการเรียกกำลังพลสำรองที่ถูกต้อง จะต้องผ่านขั้นตอนการแจ้งจากมณฑลทหารบก ไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ออกหมายเรียกพลอย่างเป็นทางการเท่านั้นครับ